สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าครัวทำอาหารกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เมนูที่เราจะทำกันคือเมนูตือฮวนค่ะ โอเค เรามาดูส่วนผสมส่วนประกอบเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกระดูกหมูนะคะ ประมาณ 200-300 กรัม เสร็จแล้วก็คือไส้หมู ปริมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ ตับหมูประมาณ 100-200 กรัม บางคนอาจจะใส่กระเพาะหมูด้วยก็ได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อมากระเพาะหมูนะคะ แล้วก็ จะมีโทษนะคะ มีรากผักชี มีรากผักชี 2-3 ราก แล้วก็ กระเทียม เดี๋ยวเราจะเอาไปทุบนะคะ แล้วก็หอมแดง กระเทียมประมาณ 7-8 กลีบนะคะ แล้วก็หอมแดงประมาณ 1-2 หัว ซีอิ๊วขาวประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ เอ้ยโทษทีค่ะ ช้อนชาพูดผิด แล้วก็มีพริกไทยดำ มีเกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ใบเตยค่ะ ใบเตยเราเดี๋ยวเราจะเอาไปขยำไส้นะคะ วิธีการล้างไส้นะคะ เราทำยังไง อันนี้ล้างมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ วิธีการล้างไส้มันก็คือ ก่อนอื่นเลยเราต้องล้างไส้หมูกระเพาะ ถ้ามีกระเพาะหมูก็ล้างกระเพาะหมูด้วยนะคะ วิธีการล้างต้องล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้หมดกลิ่น ก็คือนำไส้หรือว่ากระเพาะเนี่ยค่ะ มาล้างกลับด้านกลับไปกลับมาก็ได้อะค่ะ แล้วขยำกับเกลือ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำส้มสายชู เสร็จแล้วขยำด้วยใบเตยนะคะ ใบเตยทำให้ดับกลิ่นคาวและมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราจะมาโขลก กระเทียม หอมแล้วก็รากผักชีเข้าด้วยกันนะคะ เดี๋ยวส้มแป้น จะเอา ไส้หมูเนี่ยค่ะ ไปขยำกับ ใบเตยก่อนนะคะ พอเราขยำเสร็จ เดี๋ยวเราจะเอา ไส้หมูเนี่ยค่ะ ไปต้มก่อนหนึ่งรอบก่อนที่จะมาต้มกับเครื่องปรุงอย่างอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดการ ขยำไส้หมูก่อนนะคะ อันนี้คือไส้หมูที่เราขยำกับใบเตย ขยำกับเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไส้หมูเนี่ยค่ะไปต้ม เดี๋ยวไส้หมู จะต้มรวมกับใบเตยเลย มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่เราจะไปต้มกับแก๊สปิกนิกเพราะหม้อนี้เดี๋ยวเราจะตุ๋นน้ำซุปเพื่อที่จะต้มซี่โครงหมูแล้วก็ตับนะคะ เรามาต้มน้ำกันนะคะ ก็คือเตรียมน้ำประมาณ 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรนะคะ ด้วยเครื่องปรุงประมาณนี้นะคะ เครื่องปรุงถ้ามีการเพิ่มเติมก็คือตามสัดส่วนมานะคะ อันนี้เราต้มน้ำเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดนิดนึง แล้วเสร็จแล้ว ระหว่างรอน้ำเดือด เราก็มาโขลกอันนี้นะคะ นี่ โทษนะ เราก็มาโขลกกระเทียม หอมกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รากผักชีนะคะนี่ใส่ลงไป เตรียมโขลกนะคะ โขลกพอบุบๆนะคะ พอบุบๆ กระเทียมก็ประมาณ 7-10 กลีบอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หอมแดงประมาณ 1-2 หัว ถ้าหัวใหญ่ก็ใส่หัวเดียวค่ะ ถ้าเล็กก็ใส่ประมาณสัก2 หัวค่ะ แล้วก็รากผักชีประมาณ 3 ราก 4 รากก็ได้ค่ะ โขลกเข้าไปพอบุบ โอเค เริ่มบุบแล้ว เสร็จแล้วเราเอารากผักชีหอมกระเทียม ใส่ในหม้อต้มเลยนะคะ ใส่หม้อต้มเลย แล้วก็รอน้ำเดือด ค่ะตอนนี้น้ำที่เราต้มไว้กับหอมกระเทียม แล้วก็รากผักชีน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เรามาใส่เกลือลงไปอะค่ะสักประมาณ1 ช้อนชานะคะ ขอโทษ ตักอุ้ยเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวเอาออกนิดนึง โอเคประมาณ1 ช้อนชา เสร็จแล้ว เราใส่กระดูกหมูลงไปค่ะกระดูกหมู ใส่กระดูกหมูลงไป รอต้มจน น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะต้มตือฮวนนี่ต้องใช้เวลาในการทำอะค่ะเพราะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างจะ ยุ่งยากนิดนึงค่ะแต่ว่าทำแล้วอร่อยชัวร์ค่ะนี่ค่ะ ไส้หมูที่เราเอาไปต้มด้วย ใบเตยมาแล้วนะคะโอเคใบเตยนี่เก็บมาจากข้างบ้านค่ะรอบบ้านนี่ หา ผักหาอะไรมาทำได้หมดเลยค่ะวัสดุอุปกรณ์ทำอาหารเนี่ยหรือว่าเครื่องปรุงเนี่ยส่วนมากก็จะปลูกไว้เกือบทั้งหมดแล้วค่ะมีบางอย่างที่ต้องซื้อเนี่ยผักชีเราก็ปลูกเองนะคะแต่รุ่นนี้หมดแล้วเรากำลังเพาะพันธุ์รอบใหม่อยู่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเรามาตุ๋น ต่อนะคะ โอ้ยเรามาดูต่อค่ะนี่ กลิ่นหอมน้ำเดือดปุดๆเลยค่ะ ถ้ากลิ่นนี้มันทะลุ เข้าไปในกล้องได้นี่คงดีนะคะเสร็จแล้วทีนี้เรามาใส่ ตับหมู ลงไปค่ะ ไม่ต้องคนนะคะใส่ลงไป ใส่ตับหมู แล้วก็ไส้ ที่เราต้มไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ โอเคค่ะปิดฝาอีกหนึ่งรอบ รอน้ำเดือดเดี๋ยวนะคะรอน้ำเดือดสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เติมน้ำ ประมาณครึ่งลิตร นี่ค่ะเรามาเติมน้ำอีกประมาณครึ่งลิตรนะคะ นี่ แล้วก็ปิดฝารอน้ำเดือดประมาณสัก10 นาทีนะคะ นี่เราตุ๋นไส้หมูกระดูกหมู แล้วก็ ตับหมูนะคะ ประมาณเกือบ10 นาทีละ เสร็จแล้วทีนี้ เรามาใส่ผักกาดดองค่ะผักกาดดองนี่ล้างประมาณสัก 3-4 ครั้งนะคะ หนูว่าถ้าคนกินเปรี้ยวก็ล้างประมาณสัก 2-3 ครั้งก็ได้ค่ะสัก2 ครั้งเลย ใส่ลงไป เสร็จแล้วเติม ซีอิ๊ว ประมาณ2 ช้อนชา เป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราตุ๋นทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 นาทีค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้านี้เราตุ๋น วันนี้เราตุ๋นนานมากเลยค่ะตุ๋นครึ่งชั่วโมงกว่านะคะนี่ มันจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็หยอดพริกไทยลงไปค่ะนี่ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะหรือจะไปใส่ตอนรับประทานก็ได้นะคะแต่ใส่ตอนนี้มันก็จะหอม คลุกเคล้าเข้าด้วยกัน หรือถ้าใครอยากให้ได้รสชาติเข้มข้นนะคะก็ ใส่ เขาเรียกอะไร ผงเห็ดหอมไปนิดนึงใส่ไม่เยอะนะคะนี่ใส่แค่ปลายช้อนใส่ลงไปอันนี้เป็นผงเห็ดหอมนะคะ ไม่มีผงชูรสค่ะ โอเคค่ะเตรียมรับประทานได้เลย ต้มตือฮวนไส้หมูซี่โครงหมู ตามด้วย ผักกาดดอง แสนอร่อย ลองไปทำดูนะคะรับรองว่าอร่อยชัวร์ ครัวแม่ส้มแป้น confirm